คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง low end ใช่ปะล่ะ ถ้ามีวันนี้พี่รงจะมี Plugins ดีๆนะครับ มาแนะนำเพื่อจัดการกับเสียง low end โดยเฉพาะ แล้วมาดูกันนะครับ Plugins ตัวแรกนะครับ ที่พี่รงจะใช้ก็คือ Vitamin นะครับ Vitamin นะครับ เป็น Plugins จากค่าย Waves นะครับ เรามาฟังเสียง beat ก่อนนะครับ beat ดั้งเดิมมาพี่ลงใส่ไป บายพาสวิธีจัดการมันก็ง่ายนิดเดียวก็คือนะครับ อันดับแรกเราต้องตั้งความถี่ที่เราจะเลือกสำหรับ low end ก่อนนะครับ แน่นอนนะครับ ความถี่ที่พี่รงจะเลือกก็คือ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จากนั้นพี่รงก็ค่อยๆดึงสไลด์มันขึ้นไป ดึงจนกว่าเราจะมีความรู้สึกว่านี่คือ low end ที่เราชอบแล้ว บายพาสฟังครับ บายพาสครับ เป็นไง ดีใช่ไหมล่ะ ถ้าเราอยากให้มัน low end เราเป็น mono นะครับ เราก็แค่บิดตัวนี้นะครับ มาล่างสุดนะครับ มาทางศูนย์นะครับ ทางนี้ low end เราก็จะกลายเป็น mono แต่ถ้าเราอยากให้ low end เรามีความกว้างขึ้น ก็แค่บิด low end เราจะมีความกว้างขึ้น แต่พี่รงแนะนำที่ mono ดีกว่านะครับโอเค คราวนี้มาที่ Plugins ตัวที่สองกันบ้างนะครับ Plugins ตัวที่สองนั้นนะครับ เป็นพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือ อี คิว นะครับ ซึ่ง อี คิว ที่พี่รงจะใช้ในวันนี้ก็คือ อี คิว ของค่าย เอ่อ T-Rex นะครับ ก็คือ อี คิว พี หนึ่ง เอ จริงๆแล้วใช้ของอะไรก็ได้นะครับ ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากนะครับ ก็คือหนึ่ง พี่รงก็จะหาความถี่ที่พี่รงต้องการที่จะเพิ่ม low end ไปนะครับ ในที่นี้พี่รงเลือก หกสิบ นะครับ จากนั้นพี่รงก็จะ boost เข้าขึ้นไปครับ Bypass ครับ Active มา เห็นไหมครับ โอเค ง่ายนิดเดียวสำหรับ อี คิว จำพวก หนึ่ง เอ นะครับ อี คิว หนึ่ง เอ ทั้งหมดนะครับ สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ เอาไปลองทำดู โอเค ทีนี้มาเจอกับ Plugins อีกหนึ่งตัวที่สามารถทำให้ Low End ของคุณนั้นใหญ่ขึ้นได้ นั่นก็คือ Waves ซี โฟร์ นะครับ พี่ลงจะใช้ประโยชน์จาก Multiband นะครับ มาจากการ control เรื่อง Low End นะครับ เรามาดูก่อนนะครับ before after before after วิธีการทำก็ง่ายมาก พี่ลงก็เลือก crossover ตรงนี้ให้กลายเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หรือความถี่อะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ ในย่านของ low end จากนั้นนะครับ พี่รงก็จะตั้ง threshold ไว้ ให้เขากดมานิดหน่อย แล้วพี่รงก็จะ boost gain เพิ่มขึ้นนะครับ เราดูตอนที่เราไม่ boost gain มันก็จะเป็น low end ปกติ ซึ่งมีความกระชับขึ้น จากนั้นเราก็จะ boost มันเข้าไปนะไปอย่างที่เราชอบ ไปพาร์ทนะครับ และนี่คือผลลัพธ์ของมัน สังเกตว่าย่านอื่นพี่รงจะไม่ไปยุ่งกับมันเลยเห็นไหมครับ เพราะเราจะจัดการแค่ low end เท่านั้น และนี่คือ Waves ซี โฟร์ เอาไปลองทำดู โอเค มาอีกหนึ่งตัวพบกับฟรี Plugin ที่สามารถทำให้ low end ของคุณนั้นใหญ่ขึ้นได้นะครับ มาเจอกับ Xfer นะครับ โอ ที ที อันนี้เป็นฟรี Plugin นะ ไปหาโหลดได้นะ โอเค มาลองดู before กัน after วิธีการทำก็ง่ายมากนะครับนะครับ มาดูตอนที่มันเป็น default ก่อนนะครับ มาดูตอนที่มันเป็น default เสร็จปู้นะครับ นี่คือหน้าตา default ของมันนะครับ พี่รงก็จะดึง depth ลงมาสักประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นพี่รงเลือก upward นะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถวๆนี้นะครับ downward พี่รงปิดไปเลย จากนั้นพี่รงก็จะ boost low ขึ้นอย่าลืมตั้ง output gain ให้เท่ากันด้วยนะครับ กับ เป็นไงบ้าง เท่านี้คุณก็จะได้ low end ที่เยอะมากขึ้นแล้วนะครับ เอาไปลองทำเล่นๆดู ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ แต่งนะครับจนกว่าจะได้ low end ที่เราชอบนะครับ นี่คือ สี่ plugin นะครับ ซึ่งพี่รงค์ใช้บ่อยมากๆ ในการ make up low end ของคุณ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ เด็กๆ